อน่ะเอาคือเถาก็มัวเนี่ยนะสิบสาม
มาสั้น
บอสเก่งครับร้องได้ฮะ เอาขึ้นมีสองแก้ว ข้างบนมันนึง พี่กี่มาก อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับเมื่อแรกนี่นะครับพี่น้องเรามีแขกรับเชิญมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่นกพงศกรนะครับหมอลำเสียงที่หกแล้วก็มีพี่เด่นชัยวงศ์สามารถนะครับแล้วก็ที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้ได้ออกข่าวช่องแปดด้วยนั่นก็คือแม่หมออัศรานะครับ แม่หมออัศราสิมานำคู่บิกีมักแห้งพี่น้อง คู่บิกีมักแห้งตอนที่ว่าแม่อัศราเอานมฟาหนาบอกหุ้นเส้น
ตายจ้าบักเขา
บอสคืออมยิ้ม ขอให้ปังๆนะครับพี่น้องครับอันซื้อบัตรซื้อตั๋วซอยกันเด้อครับอันบัตรหนึ่งใบกำลังใจหนึ่งดวงหนึ่งฟันเฟี้ยงนะครับ ครูชินจังหล่อเหมือนยอดรัก ขอบคุณครับ น้ำตาจะไหลนะครับ น้ำตาจะไหลพี่น้องคิดฮอดหมอลำเพชรนนตุนบอ ครูชินจังคือหล่อกว่าซุมือเอา ก็จะว่าผมรอกว่าซุมือครูบิกี้ขอบคุณหลายๆนะครับเอเอ
แปลว่าสุมือบลอ
ว่าซุมือบอรอส่งในบัญชีมาได้ค่ะเดี๋ยวผมโอนเงินให้ ไปเจอที่บึ๊บ ฟูดอมตะ
I love TikTok I love TikTok I love TikTok I love you TikTok I love the best application on the world.
เพจบอสได้นี่
Yes, I love TikTok เอาเอาดีนี่
เอาสิอันนี้มันเฟซบุ๊กได้นี่
I love TikTok เออ
บ่แมนติ๊กต็อก
เต I love Facebook I love Facebook I love Facebook
แมน จะหาเรื่องให้บอสฟิวบ่
I love Facebook คอยกันแกงวิวันฟินแลนด์
<laughs> รอในกลุ่มแล้วจะเอาเจ้าบอกกับมีอัสลาเนี่ยบอกว่าให้เราเอาสุดแม่หมอมานำ
เจ้าบอกรวด เอาจุดแม่หมอนะมาให้อันปอบฟอนออมแล้ว
<laughs>
มาให้ปอบฟอนออม
คนมากมายก็เป็นแม่หมอดิ
อืมยี่พี่
ให้ลีโอร้องเพลงเกี่ยวกับแม่ได้ครับเดี๋ยวจะให้เบบีของเราพระกุมารทั้งสามร้อง
แล้วแต่งงานบทอาขยานให้น้อง
แมนมือนี่ต้องมีเกี่ยวกับเรื่องแม่เด่นคุบิกี้ ฮัลโหลแม่อาจ
กับแม่ได้แม่สิบสองคนกินลูก
แม่คุบิกี้ว่าเอาสูตรเอาสูตรแม่หมอนะแม่เด้อสำหรับสูตรแม่หมอที่ว่ามีนุ่มน้ำที่ว่าจะเอาฟาดหนาบอกหุ้นเส้นน่ะ
<laughs>
อยู่ไออยู่หอประชุมมาภาคได้ครับแม่
ตายสาบักเทา
โอเคครับ <laughs> ตายซะบอกปอบนะดอกตายซะบอกปอบตายซะบอกปอบ พี่น้องมาแรกนี่แม่อัศรากับสิมารับเชิญน้ำนะครับ
ตายสาบักเทา
<laughs> มากหลายครูชินจังเห็นตัวจริงแล้วหล่อมากๆที่กรุงเทพอนุสาวรีย์ชัยขอบคุณมากนะครับ ไม่ใช่บิกีมากหลายครูบิกีมากหลายมากหมออัศราหลาย สวัสดีครับสวัสดีนะครับ เดี๋ยวจะให้พระกุมาร เดี๋ยวเสพระกุมารร้องเพลงนะครับน้องยูรีน้องลิโอน้องซี่แกมร้องเพลงเกี่ยวกับแม่ คิดถึงเพชรนวลตุ่นแล้ว ได้ครับเดี๋ยวสิหามือวางมาไล่สดตอบแทน FC ให้พี่น้องได้มวนเบาโน่หัวมวนน้ำกัน สามเบบีร้องค่ะแมนแมนครับแมน
อ่าเดี๋ยวต้องขอเพลงมาแล้ว
บอสอยากให้น้ำตาลขึ้นกลุ่มปิดสัก อี พี อ่าบอสอยากให้ขึ้นอยู่ครับแต่ว่าคือตอนนี้น้ำตาลไปรับผิดชอบในเนี่ยไปรับผิดชอบ <laughs> ไปรับผิดชอบ ในส่วนของฟินคลับนะครับไปรับผิดชอบในส่วนของฟินคลับก็คือน้องไปบริหารงานซอยซอยซอยทางผุดเพราะว่าอยู่ทางนี้ก็มีบอสแล้วน้ำตาลก็เลยไปไปซอยอ่าไปซอยแม่แอนไปซอยพี่โกกีนะครับอยู่ทางฟินคลับโทษไตขออนุญาตเปิดแฟลชก่อนนะครับเพราะว่าหนาเหลี่ยจังหน่อย ขออนุญาตเปิดแฟลชนะครับเพราะมันมืด ให้ครูบิกกี้เล่นเป็นแม่ครูชินจัง ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ให้ให้สามกุมารหน่อยลองน้ำกันหรือบอกสั่นก็อาจจะให้อาจจะให้ยูริหรือว่าเอ้ยอาจจะให้ซี่แกมหรือว่าลิโอทองอาขยานแล้วก็ยูริลองเพลงเนี่ยสิเนาะมันจะค่อยสิได้เบิ้งเด็กหน่อยทั้งสามคนมันสิได้น่ารัก แม่แม่ FC คิดถึงน้ำตาลแล้ว ได้ครับเดี๋ยวจะให้บอสเอามาให้ให้น้องมาสัก อี พี นะครับ แม่แม่ FC คิดถึงมากๆเลยค่ะ ขอบคุณครับ เห็นด้วยสามเต้าร้อง สามกุมารหน่อยสามกุมารหน่อยลองเพลง เขากุ้มเด้อพี่น้องเด้อซื้อบัตรซื้อตั๋วซอยกันนะครับรอบนี้เข้าต้องสามมาขี้กันเด้อพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้คนในกลุ่มทะเลแล้วบุนี่ เจอครูชินจังแล้วหรอน่ารักมากขอบคุณนะครับ เขาอนุญาตเปิดเปิดแฟลชไปน้ำไหลไปน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะพาเบิ้งยางเบิ้งบรรยากาศเบิ้งนั่นเบิ้งนี่ FC อยากให้เดินพาให้พาเดินดูไหมครับถ้าอยากให้พาเดินดูกดหนึ่งมาครับ นี่นะครับเดี๋ยวพาเดินเดินชมบรรยากาศนะครับของ น้องๆหนูๆแต่ละคน อันนี้คือบรรยากาศของเราบรรยากาศหน้างานในตอนนี้นะครับ อ๋อตอนนี้บอสเรากำลังแต่งหน้าอยู่นะครับ นี่ นี่ โอ้ตายโอ้ตายยางเตะหอดขวดน้ำ โอ้อันนี้ อันนี้พี่ปาน พี่ปานไก่หมุนละมุนลิ้นนะครับ วันนี้เอาไก่หมุนมาให้น้องๆโตเกียวอีกแล้ว อันนี้คือเจ้าของแฟรนไชส์ไก่หมุนละมุนลิ้นนะครับพี่ป่านนะครับ นานกินอีกแล้วกินอีกแล้ว
เพื่อนเอามาให้ผมกินก้อนหมูเลยล่ะครับผม
กินก่อนหมูเล่นวะ เอฟ ซี บอกว่ายูริอยากกินหลายลูก
เออไม่ค่อยได้กินเขาเลยครับ
เพราะตอนนี้กินเขาเลย
แมนครับ
แบ่งไอ้สกายกินแน่ น้องน่ะ มีขึ้นมีขึ้นไอแต่จอยลงจอยลง คือบาบาลานกันสกาย
อยู่ดีมีแห้งแบบมีความสุขแล้ว
<laughs> เอาไปช่วยสกาย
สองอันมันเนี่ย กินเป็นโตปานนี้เอาแตะปีกับพ่อ
อ่าโอเคพี่น้องคนหนึ่งมาหลายๆสงสัยอยากให้ผ้ายางเบิงอันนี้ยูริสิกินเขาแล้วลูกไส้ผู้ใดนี่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เอา กับสกายเห็นคุณครูตัวจริงแล้วน่ารักมาก ดูนางสิบสองหน่อยค่ะได้เลยครับอันนี้เป็นนางสิบเอ็ดนะครับ เอาพ่อแมนบอก
เป็นนางสิบเอ็ดค่ะนางสิบสามค่ะ
อันนางสิบสามบอก
เป็นน้องน้อยสุด
อันนี้พี่มาเดี่ยวนะครับอันนี้พี่แอดมินนะครับกำลังกินเข่าเติมพลังนะครับก้อนที่สี่ศูนย์เอ้าโอ้ยโอมยังน่ะ โอมยังนี่ มันคืออย่าง มันคือวิปครีมบ่ ป้าดป้ากันกินวิปครีมเป็นตายานในโมนี่ไหม
อันนี้ห้างซื้อมาก็เลยมาลอง
กินวิปครีมเดียนนี่ มันจะอ้วนดิ อันนี้น้องลีโอเห็นไหมวันนี้น้องลีโอน่ารักมากเลย
ขอบคุณครับป้าดาว
อย่าพูดมากเมย่าสันๆเห็นไหมเนี่ยลีโอแต่งแบบนี้น่ารักนะเห็นไหมครับ FC เห็นไหม แต่งแบบนี้มันน่ารักดีไม่จำเป็นต้องลงผิวขาวเลยเห็นไหมดูหน้า คือลีโอเนี่ยเป็นคนที่ผิวพรรณดีนะ เป็นคนที่ผิวพรรณดีแหละก็เป็นคนที่ขาวน้ำ เป็นคนที่ผิวพรรณดีมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วว่าจำเป็นต้องพอกผิวลูกว่าจำเป็นต้องพอกผิวว่าจำเป็นต้องลงผิว
ว่าเป็นอย่างเด้อผู้บอกมันสิอิจฉาเป็นบอนี่โอ้ย
ไม่ไม่อิจฉามันน่ารักจริงๆปกติหนูแต่งแบบ
โอ้ขอบคุณนะคะ
มันเหมือนยังไงอะลูกมันคือจังคนถึงน้ำฮอนลวกกันไหมลูกมันเป็นดอนๆ
อืมคู่กับคู่กันเนาะคือจังคนนั้นไปอาบแดดอยู่สวิตเซอร์แลนด์
<laughs> เด็กหน่อยมั้งนี่ เออเออน่ารัก อันนี้นางสิบสองนะครับตอนนี้นางสิบสองกับกำลังแต่งหน้าสวัสดีครับ เห็นผมเหมือนกันเลยบอกครับนี่ โอ้ทำผมให้กันเลย นะครับน่ารักมากๆเลย นะครับนางสิบสองของเรา อันนี้พวกอะไรนี่ น้องแบมแบมนะครับเป็นน้องสาวของพี่วีท เป็นยังไงบ้างมาอยู่โตเกียวมิวสิก
ซ้อมหนักมากเลยหนูอยากให้เห็นกล้าม
โอ้ย ดีมากเลยน้องแบมแบม โอเคไหมกับกับกับการทำงานแบบนี้กับการซ้อมกับการอะไรแบบเนี้ย
โอเคอยู่ค่ะเพราะว่าปกติแบบว่าซ้อมแข่งเต้นมันก็ประมาณนี้อยู่แล้วก็โอเค
อืมทำได้เนาะ
ทำได้ค่ะ
โอเคครับเพื่อนเพื่อนเป็นยังไงบ้างเพื่อนเพื่อนโอเคไหม
เพื่อนเพื่อนค่อนข้างเป็นคนตลกค่ะบางทีก็ขำขำจนแบบไม่มีเสียงจะขำเลย
<laughs> โอเคครับน้องแบมแบม อันนี้กำลังแต่งหน้าอยู่ กำลังทำผมอยู่นะครับสำหรับ พีพีแดนเซอร์เฮาหน้าสิบสองของเฮา แต่งหน้าเองเลยนะครับแต่งหน้าเองเลย หน้าสิบสองของเฮา บาดขนาดหน้าสดยังมีแต่พวงงามๆน้องสีแกมหน่อยครับโอเคครับ ขนาดหน้าสดยังมีแต่พวงงามๆ ดูน้องซีแกมหน่อยไปหลินยูใส่ละซีแกมอ่ะ ไปหาควงใหม่กับท่าอยู่ทางไหนล่ะ ไม่เห็นซีแกมเลยนะครับสงสัยไปควงไม้กระทาอยู่ เดี๋ยวไปดูฝั่งแดนเซอร์ชายกันก่อน ไม้พี่ลมพร ไม้พี่ลมพรทางไหนเนาะครับ มีบัตรหน้างานขายไหมครับมีครับหน้างานขายเหมือนเดิมนะครับขายปกติครับ โอ้ อันนี้เดซี่แกม อันนี้อาจารย์ตุลนะครับหรือว่าอาจารย์กีตุลนะครับ อาจารย์ตุลศรี แม่เฒ่าจุนี่ ไลฟ์สด อาจอาจจะบอกยังว่าได้พี่น้องเพราะว่าตอนนี้ดนตรีมันดัง บอกกับว่าได้ยินยังดอก ว้าวกล้องวายุก็มีมาลัยปังนะวันนี้ ปาดก็ได้มาไล่หลายแท้
เงินเจ้าของเงินเจ้าของ
เอาเอามาปั่นหน่อยเด้อ
เอาเงินเจ้าของมัน
อ่าพี่ฟุก
สวัสดีครับ อะไรอันนี้
เอาเสียง
แจ้งเหรอ สวัสดีครับผมก็วันนี้ฝากด้วยนะครับผมวันนี้ ห้าสิบสองห้าสิบสองครับผมเลยวันนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
เซอร์ไพรส์อะไรอีกเนี่ย
ไม่บอกครับผมถ้าอยากรู้ต้องเข้ากลุ่มปิดแล้วนะครับ
โอเค อันนี้ล่ะ เสียงแม่เป้าร้องเพลงครับเสียงแม่เป้า กำลังแต่งหน้ากันอยู่ นี่ยัง กินอีกแล้ว กินอีกแล้ว สื่อวีพี่มากินปันเด็กหน่อย <laughs> เอาฝั่งทางนี้ น้องซีแกรมเอาอันนี้น้องบอลเอาดูน้องบอลไปน้ำ
ใช่น้องซี่แกม
นี่เรียกน้องบอล
น้องซี่แกม
ว่าทำไมน่ารักจังเลยน้องบอลวันนี้
จริงเหรอ
น้องบอลเนี่ยเขาน่ารักนะเขามีความแบบเป็นเบบี เขาน่าจะได้แบบไปแสดงซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
มันน่าจะเข้าทางเขานะ
ต้องพัฒนาว่าเราวันนี้ผู้ใดจะจ้างไปแสดงเลย
มันต้องมีมันต้องไปแคสงานเนาะเพราะว่าบุคลิกนางได้นะเวลาเข้ากล้องแล้วนางจะดูตัวใหญ่พอดีเลยคนตัวเล็กๆแบบนี้เนี่ย
เขากล้องแล้วเบิ่งตัวใหญ่เลย แขนซ้ำตะเกียบ
แมน
คนเล่นซีรีส์ ก็ได้เป็นนายแบบ
อันนี้เป็นเนี่ยงนี่ อันนี้เป็นพระเอก เอ วี ฝากให้แม่ซื้อบัตรหน่อย
เอ วี หมายถึงว่า Adult Video Animal Video เอาผมฝากซื้อบัตรของตัว อี พี ห้าสองด้วยเพราะว่าคือเราเพิ่งแม่เพิ่งเคยเห็น ของที่เราก่อนไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามแดนไทยสองด้วยก็ฝากติดตามพวกเราแดนเซอร์เก่าด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับ
เออ เออครับ อันนี้พี่แม็กซ์สลันแล้วก็ พี่น้องผู้ใดอยากเบิ้งผู้ใดกะใจเย็นๆเด้อเดี๋ยวผมสิพายางเบิ้งนะครับเพราะว่าบางเที่ยวก็ต้องอยู่เป็นมุมเป็นมุมเนาะขันเท้ายางตัดไปหันตัดไปนี่ เข้าใจว่าแต่ละท่านอยากเบิ้งลูกๆเนี่ยของนะพี่น้องเนาะเขาก็ต้องไปตามคิวนะครับ เดี๋ยวสิค่อยๆเดินไปเด้อเพราะว่า อัน เข้าใจอยู่ FC บางท่านมันก็อยากเบิ้งลูกจากของเนาะบางท่านก็ได้เอ่ยถึงได้ว่าเขาเจ้าก็อยากเบิ้งลูกจากของคือกันนะครับอันนี้พี่แม็ก พี่แม็กนันนลิน
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับแม็กวรุษนะครับผมแชมป์ไม่ปลดหนี้
พี่แม็ก
สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ยี่สิบหก สมัยครับ ก็
พี่แม็กยังก่อ
อ่าแม็กวรุษนะครับเป็นแชมป์ไมค์ทองคำปลดหนี้นะครับอ่าตั้งแต่ตั้งแต่ยุคนี้เราก็เป็นแชมป์มาประมาณ
<laughs>
สามหมื่นสี่พันห้าร้อย สมัยนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวน้ำด้วยครับเด้อ
โอ้ สำหรับสำหรับแม็กวารุต
สำหรับแม็กวรุษนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับอ่าอ่า
<laughs>
แล้วก็คุณแน็กสรันนะครับอย่าลืมติดตามให้กำลังใจคุณแน็กสรันด้วยนะครับ เอาคุณเจนนี่ว่า
อ่าคุณเจนี่คุณเจนี่โซฟี่
สวัสดีค่ะ
ว้าวพี่เจนี่สวยน่ารักมากเลยวันนี้
ใช่ไหม
ใช่
ใช่วันนี้เพราะว่าแบบตื่นมาหน้าแบบธรรมชาติอย่างนี้เลย อาจจะซีดๆนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าตั้งใจซ้อมมากๆเลย ไอทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะ
ร้องเพลงได้หรือยังเอ่ย
ร้องเพลงได้แล้วค่ะ แต่จำเนื้อเพลงยังไม่ได้นะคะตอนนี้มันจำอยู่นะ
โอเค เลิศมากคุณจินจังเขียนใส่ฟิวเจอร์บอร์ดแล้วล่าสุด
<laughs> ก็ฝากซื้อบัตรจองตั๋วด้วยนะคะ เนื่องด้วยโอกาสวันนี้เป็นวันแม่ด้วยเนาะก็เรามาฉลองวันแม่ด้วยกันใน อี พี ห้าสิบสองและห้าสิบสองนะคะ ซื้อบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาททางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเลยจ้ะ
จ้า ขอบคุณเจนี่ขอบคุณเจนี่โซฟีนะครับเอาโซฟาเอาโซฟา
โซฟา มาโซ ซีโฟ
โซฟา ไม่ที่ครูถือเหมือนไม่ดังนะ เอาสรุปแล้วมันมันดังได้ยินว่าอันนี้น้องอาร์ตนะครับน้องอาร์ต
สวัสดีครับผมสวัสดี FC โตเกียวทุกท่านนะครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับน้องอาร์ต
ไปไว้
<laughs>
เป็นตะเกียบแทบเดีย พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับเด้ออีพีที่ห้าสิบสองกับนางสิบสองนะครับผมก็วันนี้ก็ขออวยพรวันนี้มันเป็นวันวันคล้ายวันแม่เนาะ
วันคล้ายวันแม่
ไม่ใช่วันคล้ายวันแม่วัน
ไม่ใครวันแม่วัน
วัน
แม่
แม่
แม่เกือบคล้ายเออไม่ใช่ วันนี้วันแม่นะครับผมก็ขอเอ่อสวัสดีวันแม่ FC ทุกท่านนะครับผมก็สวัสดีจากลูกไก่นะครับผมขอให้อวยพรให้วันนี้วันแม่นะครับผมให้ทุกท่านมีความสุขมากๆที่สิ่งใดขอให้สมปรารถนาแล้วกันนะครับมีความสุขตลอดปีตลอดไปนะครับผมเด้อเราอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไปดูกันข้างในอันเข้าไปดูกันข้างในนะครับผม
ไหน ที่ไหนคน
เข้าไปดูกันข้างใน อี พี
อ่าปีห้าสิบสอง
เออ อี พี ที่ห้าสิบสองใช่ไหมไอ้คนสกลมาไงเพื่อน
สกอร์เนี่ย
ตอนนี้ก็บรรยากาศกำลังเตรียมตัวการซ้อมนะครับผมกำลัง set up ระบบต่างๆนะครับผม แล้วก็
ครับ
หันไป พูดคุยกับเจ๊หนองสังต่อนะครับผมวันนี้
ผู้ชายเปลี่ยน
ขอบคุณมากค่ะเกอุดร ตอนนี้นะครับก็คือค่ายเราโดนโจมตีหนักมากเลยว่าเป็นค่ายเพลงเกย์นะครับเราก็เลยจัดให้เกย์ทุกจังหวัดเลยนะครับนี่เห็นว่าเอาผ้ายางหาซี่แกมคอน FC เรียกร้องมาหลายไปอยู่ใส่ละซี่แกมเอ้ยเมื่อกี้อยู่หัวมุม เมื่อกี้นางอยู่หัวมุมนี่ไปใส่แล้วบ่นี่ลูกไส้ข่อย แกมเอ้ยแกม ไปใส่แล้วไปหาความใหม่กับท่าอยู่ทางไหนล่ะพี่น้อง ตามดูอยู่ค่ะเสียงครูดังแต่ เสียงตรงไม้ถือไม่ดังอ๋อ ไม่บ่ดังครู ไม่บ่ดังเอ้า ตอนนี้ไม่ผมดังบ่ครับ ตอนนี้ไม่ตอนนี้ตอนนี้ได้ยินเสียงชัดไหมครับมันเป็นยังไงบ้าง ซี่แกมอยู่ในห้องน้ำบ่นี่ ซี่แกม โอเคน้องเข้าห้องน้ำอยู่นะครับ FC อยากเห็นหน้านี่เดี๋ยวน้องเข้าห้องน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เอาช่วงนี้ซี่แกมของน้ำอยู่เบื้องนองซี่อุยถาก็ได้เอา
กำลังหาอัน อุปกรณ์เนาะกินข้าวเพิ่งอิ่มว่างจิกิน
อืมเป็นอย่างไรแน่นะครับมันอยู่น้ำโตเกียวนี่คือรู้สึกว่าได้รับตบทคุณปูคุณถวดแท้ได้เป็นแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แท้
เราเนี่ย <laughs> เราเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ทุกคนต้อง บ่แม่นทุกคนหรอกบางคนเพิ่นก็สิมาขอขอพรขอหวยแต่ว่า อี พี นี้สิมีคนขอหยังก็คอยเบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> ตื่นเต้นเด้เพราะมาก่อนๆนี่ บทบ่ค่อยหลาย
ครับ
มา อี พี นี้ก็บทบ่หลายคือเก่า <laughs>
คือเขา เว้าสองสามคำ
บอกสองคำดีแล้วล่ะ
เนื่องจากสมาชิกเขาหลายเนาะมันก็ได้กัน
แม่น แล้วก็อันแต่ว่า อี พี นี้ได้อันนั้นไหม ได้ได้แกะเพลงใหม่ได้ไหมคือก่อนอันนี้ อี พี ก่อนก็สิร้องเพลงที่เฮาเฮาร้องเคยร้องอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็บางเทื่อก็เป็นเพลงเฮาบางเทื่อก็เป็นเพลงตลาดแต่ว่า อี พี นี้ ได้ร้อง ผู้ ผู้บิกี้ส่งเพลงให้เพลงอันจะซื้อเพลงหยังแซแซซีอิหยังสักอย่างเนี่ย
แสสียิ้วยังเตี๋ย
อีหลีเพลง เพลงจีนไว้เพลงจีนกับเพลงไทยนี่แหละแต่มันออกจีนๆก็เลยแบบว่าเออกะ เป็นเทื่อแรกที่ร้องก็ถือว่า เป็นอย่างที่เขาบ่เคยเฮ็ดแต่ว่าก็ได้เฮ็ดจังซี่นะดีอยู่เด้เพราะปกติก็มีแต่ร้องหมอลำจังซี่แต่เพลงสตริงยังบ่ค่อยร้องเทื่อ เมื่อวานนี้ร้องเพลงส้มสั้นคิดฮอดตอนสมัยเรียนหมอลำ
ปาดเพลงส้มสั้นเนี่ยผมจำได้ผมหนาที่ประมาณประมาณปหนึ่งมั้งปหนึ่งปสอง
เป็นหมอลำซิ่ง กสิคุณแล้ว
เกิดมาไม่เคยเจอใครวันเธอเห็นบ่
แมน
อ๋อตั้งแต่สมัยปหนึ่งปสองอ่ะ
จักยุคใดบ่รู้แต่ว่าฮู้ว่าเป็นหมอลำซิ่งใหม่เนี่ยต้องร้องเพลงนี้จังซี่นะวันนี้พอมาร้องคือว่าที่นี่พอช่วงนึงเขาบ่ได้ร้องเขากลับมาร้องเขาก็เป็นเขินๆไหมว่า มันออกสำเนียงหมอลำเบิดเลยจังซี่นะ
แล้วมันกระมวลไปอีกแบบดิ ลองเพลงส้มสั้นเวอร์ชันหมอลำ
จริงๆมันก็เป็นเวอร์ชันอ่ามันก็เป็นเอกลักษณ์ไผมันล่ะแต่ว่าเดี๋ยวความว่าเออมันก็เขินๆอยากบางเทื่อก็อยากออกที่ตามไม่ได้พี่น้องเด้อคำว่าเบิ่งมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบนี้สิเป็นหยังครับก็สิ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบนี้สิเป็นนี่ยัง
รอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบก่อนก็เป็น พญานาคเป็น ปูเป็นหยังไปแต่ว่ารอบนี้มาเบิ่งว่าสิเป็นหยังสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบนี้
โอเคครับ
ใครสิมาขอหวยกันมาเด้อ
ขอบคุณปู่ยาครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับอันนี้ผู้จัดการป่ะครับนี่ โอ้ผู้ติดตามผู้ติดตามนะครับผู้ติดตามที่
การแล้วบ่ได้มา
ผู้จัดการไอ้บ่ว่างนะครับก็ได้ผู้ติดตามมากเพราะว่าเดินทางไกล
เล็กน้อย
ต้องมีคนบอกเป็นมูน้ำระว่างเดินทางมันมองสามารถสิง่วงนอน เอาซี่แกมท่านได้ออกจากห้องน้ำแล้วพี่น้องเด้อใจเย็นๆเด้อ ท่านได้ออก ซี่แกมห้องน้ำอยู่สงสัยแกเพ่ง ซี่แกมของน้ำอยู่พี่น้อง นี่ไงน้องลีโอ มานี่หน่อยครับ เอฟ ซี อยากเห็น นี่ บรรยากาศ ฟังบ่ออกได้ยินแต่เสียงมันก็ได้ยินแต่เสียงผมพี่น้อง มันไม่ได้ยินเสียงคนอื่นเลยใช่ไหมครับเวลาสัมภาษณ์นะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดอันนี้ออกเนาะ ขออนุญาตถอดอันนี้ออกมันจะได้ยินเสียงทุกคนเนาะ เพราะว่าบอสเราใส่อันนี้ไว้ผมว่า มันน่าจะดังไมค์ตัวไหนตัวหนึ่งอ่ะแต่ว่าตัวหนึ่งมันอาจจะไม่ดัง ผมก็เลยขออนุญาตถอดออกมันจะได้ยินเสียงแบบแบบ ครอบครอบครัว นะครับ พี่เต้แน่ๆครับได้ยินหรือบ่ ได้ยินชัดไหมครับโอเคครับผมขออนุญาตถอดออกนะครับเพราะว่าถ้าเสียบออกมันก็จะได้ยินแต่เสียงผมเนาะ ได้ยินค่ะแต่เบาอ้าวถอดออกก็ได้ยินแต่เบา ได้ได้ยินป่ะครับถอดออกแล้วถอดออกแล้วมันได้ยินชัดไหมครับ
ได้ยินมอนิเตอร์ไหม
ขอมอนิเตอร์ขึ้นหน่อย เออวันนี้ดีโอน่ารักนะ ผู้ใดมาคอมเมนต์ยัง ทำไมคอมเมนต์ว่าไม้พิรมพร เมื่อไหร่โซลิโอแล้วก็แบบไม้พิรมพรสัน
บอเมีย
นี่ต้องเอาไม้ให้น้องเขาถือ เอาไม้ให้น้องถือแล้วแต่ว่า เอฟ ซี บอกว่าไม่ได้ยินว่าเสียงครูดังแท้แต่อยากได้ยินเสียงคนคนเบา มันเป็นอย่างมันคือเสียงคนอื่นเบาอะ เอาเนี่ยได้ยินแต่เบา
เรียกไหมเนี่ย
นางปกติเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ
กินเหล้ากิน
ขออนุญาตได้ครับว่าเขาเจ้าคือว่ามันนั่นเสียงเบา
โอเคเอาแบบเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอีกก่อน
เป็นบอก
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย